เอิงเอิงเอยนะสวัสดีครับนะก็สวัสดี10 นิ้วผมนี้นะขอพนมไว้ จะขอเผยพจน์นเป็นบทเพลงขับร้องในบรรเลงแบบเพลงไทย ภาษานั้นนอนของเรานี้พูดกันแต่ละทีนี่ก็ภาษาไทยฟังพูดอ่านเขียนเรียนหนังสือนะใช้ภาษานี้เป็นสื่อไม่ต้องสงสัย ก็ภาษาเรานะมีแต่โบราณนะครั้งบรรพการลายซื้อไทยยุคพ่อขุนรามนะท่านได้จานจารึกนะให้เราตรองตรึกนึกถึงไว้ภาษาไทยบ่งชี้นี่แหละภาษาชาตินะอักขระในพิลาสเสียงก็พิไล
เป็นภูมิปัญญาทางภาษาอย่างยิ่งงดงามจริงๆพูดจากใจ ได้ใช้ภาษานำมาสร้างสรรค์สร้างศิลป์ก่อนการยาวนานไกล คงชันกับก้อนของก่อนเก่าสืบทอดถึงเราดีเหลือหลายงามดีจริงแท้งามวัฒนธรรมรอยกองถ้อยคำอย่างคมคาย ทั้งวรรณคดีและก็วรรณกรรมคุณค่าตอกย้ำงามเกินบรรยาย
นะหรืออย่างเพลงพื้นบ้านนะมีมานานเหลือเพลงฉ่อยเพลงเรือเทพทองปรกไก่นะเป็นเพลงชาวบ้านนะที่ต้องใช้ภาษานะสืบทอดกันมา
ชาแม่
มากมายสุโขทัยอยุธยามาธนบุรีนรัตนโกสินทร์นี้ละนานปานไหน ถึงยุคหาเจียที่การสื่อสารรวดเร็วเหลือประมาณตามยุคสมัยแชทไลน์ไอจีนะมีทวิตเตอร์นะใช่คำพร่ำเพ้อนะเปลี่ยนแปลงไป ทั้งพูดทั้งพิมพ์นะบางก็ผิดเพี้ยนนะคำแบบเกรียนเกรียนนี่น่าห่วงใยนะ
อย่าลงตามยุคจนงงงัน ภาษาเรานั้นมีความหมาย ใช้ให้ถูกต้องอย่างเหมาะสม งดงามน่าชมสมคนไทยรู้หลักรู้รักสร้างให้เกิดผล พวกเราเยาวชนคนยุคใหม่ภาษาทรงคุณค่าความสำคัญสืบสานสร้างสรรค์
ช้าแม่
กันไว้ที่มาร้องฉ่อยร่วมใจกันช่วย รักษาไว้ด้วยอย่าลืมกันได้ ด้วยเราต่างใจกันมานานช้าซาบซึ้งภาษาแสนจะลงใจ งาเป็นเอกลักษณ์แสนเลิศล้ำเป็นภาษาประจำชาติไทย
เอชาเอ
ชา ชา
ชา
ชา
ชาชาชาน้อยแม
ชา ชา น้อยแม่
่